การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานมีชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาฬคู่เมือง ปรางค์สามยอดลือเลื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ จังหวัดลพบุรี เป็นจังหวัดในภาคกลางของประเทศไทย แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด อำเภอ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นอีก แปด จังหวัด จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาทิเช่น การเพาะปลูก การทำปศุสัตว์ และการประมง ลพบุรีมีความสำคัญในเรื่องประวัติศาสตร์ มีสถานศึกษาการเรียนการสอนด้านสายอาชีพด้านการเกษตร ให้กับประชาชนในพื้นที่คือ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบหก หมู่ สี่ ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ห่างจากอำเภอพัฒนานิคม สี่ กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดลพบุรี สี่สิบห้า กิโลเมตร ปัจจุบันมีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ไร่ สามงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน กว่า หกสิบ ปี โดยก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เดิมชื่อโรงเรียนเกษตรกรรมสงเคราะห์ลพบุรี รับนักเรียนที่จบมศสาม เข้าเรียน สาม ปี โดยมีทุนสงเคราะห์ค่าอาหาร และได้รับที่ดินคนละ ยี่สิบห้า ไร่ เมื่อจบการศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี มีนักเรียนนักศึกษามากกว่า แปดร้อย คน มีคณะผู้บริหารและข้าราชการครูจำนวน สามสิบสี่ คน และมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสอง คน การศึกษาคือความเจริญเพื่องานชีวิตและสังคม เป็นปรัชญาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี วิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเกษตรสมรรถนะสูง พร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการจัดการศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี เปิดการเรียนการสอนใน สาม ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช เปิดสอนสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดทำการสอน ห้า สาขาวิชาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สอง สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาม สาขาช่างกลเกษตร สี่ สาขาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์อาหาร และสาขาเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตร ระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีและปฏิบัติการ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ ภายใต้การกำกับดูแลของสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคกลาง โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท หรือ อสกช คือผู้เรียนที่ทำอาชีพเกษตร มีวุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หรือ ม สาม หรือเทียบเท่า เมื่อจบการศึกษาผู้เรียนจะได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระยะเวลาเรียน สาม ปี โครงการอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และโครงการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ตามความต้องการของผู้เรียนและประชาชนที่หลากหลาย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี มีคณะที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิ และคณะกรรมการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีจำนวน สิบเจ็ด ท่าน ซึ่งประธานคณะกรรมการวิทยาลัยได้แก่ นายสุรศักดิ์เจิมสม และในปัจจุบัน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของ นายอภิวัฒน์ จันทวัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี นางจันจิราพร องศากิจบริบูรณ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวจารุตา อินทรกองแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายอรัญแก้วเพชร ครูทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นอกจากนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ได้ประสานความร่วมมือกับสถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน รวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆ ในการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการจัดการอาชีวศึกษาทวิภาคี ครอบคลุมกลุ่มอาชีพทุกสาขาอาชีพเกษตร ให้มีความชัดเจน สามารถปฏิบัติได้ทุกระดับ โดยวิเคราะห์หลักสูตรการสอนให้ตรงกับความต้องการของกำลังคนของท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตนักเรียนนักศึกษา เพื่อเป็นบุคลากรของวิชาชีพที่ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของสังคมและตลาดแรงงาน นอกจากนี้ยังสามารถไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ได้มีการลงนามบันทึกความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานเรื่องการส่งเสริมประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมของเครือข่ายด้านการศึกษา และอาชีพสำหรับเด็กและเยาวชนและเครือข่ายสถานประกอบการ ณ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขต สิบเอ็ด จังหวัดลพบุรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ได้มีการลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน โครงการส่งเสริมความร่วมมือกับสถานศึกษาในเครือข่ายในจังหวัดลพบุรี ความร่วมมือระหว่างประเทศของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ได้มีความร่วมมือรวม ห้า ประเทศได้แก่ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศเดนมาร์ก โครงการศึกษาดูงานประเทศญี่ปุ่น โดยผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา สมาชิก อกท จำนวน ยี่สิบ คน ไปดูงาน การดำเนินงาน เอฟ เอฟ เจ และการทำการเกษตร สหกรณ์การเกษตร ณ จังหวัดคุมาโมโตะ ประเทศญี่ปุ่น โครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก คน ประกอบด้วยคณะครู นักเรียนนักศึกษา จากโรงเรียน โคคุเรียวไฮสคูล ตัวแทนจาก เอฟ เอฟ เจ และผู้แทนจากโคคุไซริเรอิ คอร์ปอเรชั่น แอสโซไซชั่น การประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซีย ณ เอส เอ็ม เค นากรีซาตู ปราเชส ประเทศอินโดนีเซีย โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนักเรียนไทยและอินโดนีเซีย ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยและอินโดนีเซีย ณ เอส เอ็ม เค พี จี อาร์ ไอ เทลากาซาริ ประเทศอินโดนีเซีย โครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน ณ วิทยาลัยเทคนิคยูนาน ประเทศจีน โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนักเรียนไทยและเกาหลีใต้ Online Meeting ไทย Korea ระหว่างนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี และดงแน Horticulture High School กิจกรรมฝึกอบรมภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมสอบ ไอเอลท์ โครงการนักศึกษาฝึกงานฟาร์มปศุสัตว์ ณ ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ผลงานที่ภาคภูมิใจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ได้รับรางวัลผลการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชาติ สี่ ดาว ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน ประเภทที่ สี่ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหาร การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ระดับภาค ภาคกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ ห้า คะแนนรวมการประชุมวิชาการ อกท ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาค ภาคกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศการประกวดหน่วย อกท ดีเด่น ระดับภาคกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศการประกวดหน่วย อกท ดีเด่น ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับประเทศ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ระดับประเทศ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเภทที่สอง ครูบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้และขยายผลดีเด่น ชนะเลิศคะแนนรวมการแข่งขันสาขาอุตสาหกรรมเกษตร การประชุมวิชาการ อกท ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษา ระดับชาติ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในระดับชาติ การประกวดขอบข่าย จี เอ พี ปศุสัตว์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ได้สนับสนุนส่งเสริมนักเรียนนักศึกษา ให้มีบุคลิกภาพความเป็นผู้นำ มีจิตสาธารณะ พัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศทางวิชาชีพ ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาได้รับการคัดเลือกในด้านต่างๆมากมาย อาทิเช่น ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกพัฒนาสังคม และบริการชุมชนดีเด่น ชนะเลิศทั้งในระดับภาคและระดับชาติ และนอกจากนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ยังได้รับคัดเลือกเป็นนักศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สถานศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย สถานศึกษาได้ส่งเสริมให้นักศึกษาได้พัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ จนสามารถผ่านการคัดเลือกไปฝึกงานด้านปศุสัตว์ยังประเทศเดนมาร์ก ศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ และยังสามารถสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมอีกด้วย ซึ่งวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี มีศิษย์เก่าที่ได้รับรางวัลการคัดเลือกเป็นสมาชิกอกทดีเด่น ทั้งในระดับภาคและระดับชาติ สอง ปีติดต่อกัน